18 19 กันยามาแจ้งความ 22 ธันวานั่นก็น่าจะเป็นการลักษณะขาดอายุความนะครับแจ้งความโดยขาดอายุความนะครับแต่อีกสำคัญที่สุดอันนี้หนักนะฮะโดยการไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่ารับรู้เมื่อเดือนตุลาแต่เราสามารถยืนยันได้ว่าหรือนำไปสู้ได้ว่าเขารู้มาตั้งแต่ 18 และ 19 กันยาตรงนี้ซวยเลยนะครับซวยตามไหนซวยตามอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาคุยกันเดี๋ยวขอทักทายทุกท่านก่อนจำไว้นะฮะมันเป็นประเด็นหลักๆ2อันนั่นคือการแจ้งความโดยนะฮะรู้แล้วนะฮะเห็นแล้วทราบแล้วว่านั่นนะครับมันหมดอายุความไปแล้วนะฮะแต่เป็นการลักษณะแจ้งเพื่อที่ต้องแล้วก็เป็นการให้การหรือให้การเป็นการแจ้งกับเจ้าหน้าที่อันเป็นเท็จด้วยบอกว่ารับรู้เมื่อเดือนตุลาแต่ถ้ามันมีคลิปที่ยืนยันได้ว่าคุณรับรู้มาตั้งแต่ 18 และ 19 เนี่ยตรงนี้จะตอบอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันว่ามันเป็นความผิดใดๆบ้างเดี๋ยวเรามาชี้ให้ชัดครับวันนี้เราจะมาพูดครั้งสุดท้ายถึงประเด็นนี้นะประเด็นอื่นๆก็ค่อยว่ากันไปครับของสิ้นปีนี้นะครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับพรุ่งนี้จะไม่พูดถึงแล้วพรุ่งนี้ส่งท้ายปีเก่าเดี๋ยวปีใหม่ก็ต้องมาดำเนินการว่ากันไปครับทุกท่านครับนะฮะหัวใจกันมารัวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนยิงโดนอะไรนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับ ประเด็นสำคัญมันมี2เรื่องหลักๆสำคัญนะครับดังนั้นเดี๋ยวขอทักทายทุกท่านก่อนนะครับนะฮะคุณกรวีครับโจโจ้ยุทธศักดิ์คุณปูทักทายกันไปแล้วนะฮะคุณทยาฮันนะฮะสวัสดีนะครับนะฮะใช่ครับเกิน3เดือนเนี่ยโจโจ้เข้าใจชัดเจนมากคุณสุภัตรานะครับคุณประพัฒน์นะฮะคุณสวรักษ์นะฮะนี่แหละโจโจ้ฟังแค่นี้เข้าใจแล้วเห็นไหมโจโจ้นี่สุดยอดครับสุดยอดครับนะฮะ เดี๋ยวจะไปคุยอีกว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเกิน3เดือนแล้วไปแจ้งนะครับหมดอายุความแล้วมันจะมีความผิดใดๆอีกเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับนะขอมามิเชมันพยายามใช้เป็นหวีก็ได้สาวทะเลทรายก็ได้เนาะโอเคอย่าไปพิมพ์ชื่อที่มันอาจจะเป็นการระบุว่าเป็นตัวเขานะครับนะฮะ คุณอนุรักษ์สวัสดีนะครับนะฮะ วิภาดาสวัสดีครับ ประสงค์นะฮะสังวานนะครับตุ๊ตุ๊หมงครับทักทายนะฮะ ขอบคุณครับคุณมามิเชอร์มันขอบคุณมากสมใจบัวขีดสวัสดีนะครับนะฮะคุณจิราวันพี่แนนนะครับนะฮะ คุณแซนสวัสดีครับนะฮะคุณพัชรีนะครับคุณสมเดือนสิทธิชาคำนะสิทธิซาคำนะซานะเป็นซอโซ่นะฮะโอเคคืออย่างนี้ครับทุกท่านมาฟังกันให้ชัดนะครับประกอบเนี่ยเขามาชี้แจงให้ฟังแล้วว่าข้อที่1มีผู้หญิงคนหนึ่งจากทะเลทรายแจ้งความกับเขาที่สภ.ที่1ที่ภาคเหนือบอกว่าเขานะฮะเป็นลักษณะประกอบเนี่ยประกอบแจ้งผมมานะบอกว่า วันที่17แล้วก็วันที่18หรือ19ก็แล้วแต่นะ19เช้านะครับมันเป็นไลฟ์ที่ใช้คำว่าคุยกับคนนอนดึก EP 1นะฮะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นไลฟ์สดที่ชื่อว่านะครับย่อยข่าวให้ฟังง่ายสไตล์ประกอบนะครับ EP 76นะฮะตรงนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่17กันยาแล้ว19กันยา แล้วยังไงฮะยังไงครับก็นั่นแหละครับเขารับรู้รับทราบเมื่อวันที่18กันยาเขาก็ตอบโต้มา1ดอก19กันยาเขาก็ตอบโต้มาอีก1ดอกโดยการพูดถึงแบบนั้นแบบนี้ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวจะรอจัดให้แล้วกันนะครับตรงนี้แหละครับหมายความว่าณวันนั้นเขารับทราบแล้วเอาง่ายๆเลยก็คือ18และ19เราก็นับ19ไปแล้วกันนะครับเห็นไหมทุกท่านเมื่อกี้โจโจ้เข้าใจละ19คือ19กันยาไปถึง19ตุลาคือ1เดือน19ตุลาไปถึง19พฤศจิกา2เดือน19พฤศจิกามาถึง19ธันวาคือ3เดือน3เดือนย้ำนะฮะ3เดือนอายุความในลักษณะการข้อหาที่แจ้งก็คือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอายุความมันจะอยู่ที่90วันดังนั้นการแจ้งความวันที่22ธันวาจึงเป็นการแจ้งความที่นะครับอายุความมันขาดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกท่านมันขาดไปเรียบร้อยแล้วแต่โดยที่เขาไปอ้างกับทางเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่หรือนะฮะร้อยเวรบอกว่านะครับเขารับรู้รับทราบเมื่อเดือนตุลาตรงนี้มันเป็นเท็จหรือไม่ทุกท่านคิดว่าเป็นเท็จไหมฮะถ้าเป็นเท็จกดมาฮะอีโมจิหัวใจกันมาครับนะฮะเป็นเท็จไหมรับรู้ตั้งแต่18และ19โดยมีไลฟ์สดหรือคลิปของเขาเนี่ยเป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเขารับรู้รับทราบแล้วแล้วเขาก็พูดถึงกรณีที่มีคนไปบูลลี่สภาพร่างกายเขา18และ19กันยาแต่เวลาไปบอกเจ้าหน้าที่บอกว่ารู้เมื่อเดือนตุลาเพื่อต้องการไม่ให้ ลักษณะเป็นการแจ้งความเป็นการแจ้งความเท็จหรือนะฮะบอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้มองว่าอายุความมันยังไม่ขาดเขาจะได้รับแจ้งความไว้หรือจะได้รับจดแจ้งไว้ทุกท่านเข้าใจไหมฮะถ้าคิดว่าตรงนี้เนี่ยเข้าใจนะฮะหัวใจมาครับนะฮะหรือตรงนี้เข้าใจนะนั่นก็คือข้อที่1แล้วอายุความขาดข้อที่2แล้วนะครับเป็นในเรื่องของการที่ไปให้การเท็จนะครับหรือเป็นการแจ้งความเท็จนะครับทุกท่านดังนั้นเนี่ยจะฝากถึงสาวทะเลทรายพอดีว่าประกอบมันมาเนี่ยนะฮะประกอบมันแจ้งมาแล้วกันบอกว่านะถ้ายังสำนึกทันติดต่อได้นะไปหาช่องทางติดต่อเองติดต่อมาได้หรือจะทำยังไงว่ากันครับจะมาพูดชัดๆว่า นะประกอบเขาแจ้งมาว่า